ทุกวันนี้โลกของวิดีโอเกมเนี่ยก็ได้มีเกมดีๆมากมาย ออกมาให้บรรดาเกมเมอร์เนี่ยได้ลิ้มลองกันไปแล้วนะครับ ผู้เล่นแต่ละคนก็คงจะมีเกมที่ชอบหรือว่าเกมประจำใจที่ลืมกันไม่ลง แน่นอนว่าในบรรดาวิดีโอเกมเหล่านั้นเนี่ยสิ่งที่โดดเด่นไม่แพ้ gameplay หรือความสนุกเนี่ยก็คือตัวละครเอกของเรานี่แหละครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเอกที่เก่งเทพระดับสู้ทั้งกองทัพได้ หรือว่าจะเป็นตัวเอกที่อ่อนแอสู้ใครไม่ได้ เชื่อว่าแต่ละคนเนี่ยก็คงจะมีตัวเอกที่ชอบอยู่ในใจกันทุกคนนะครับ แต่สิ่งที่จะช่วยชูโรงให้เราตัวเอกที่เราควบคุมอยู่เนี่ยมีความน่าจดจำก็คงจะหนีไม่พ้นเหล่าศัตรูในเกมนั่นแหละครับ ศัตรูในเกมถ้าทำออกมาดีเนี่ยนอกจากจะเพิ่มความท้าทายแล้ว จะเป็นการเพิ่มความน่าเกรงขามให้กับตัวเอกของเราด้วย อารมณ์ประมาณว่าตัวเอกของเราเนี่ยเป็นตัวบอสที่โหดออกมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเอกของเราก็ต้องโหดด้วยนะครับ ในวิดีโอนี้นะครับผมจะนำ 20 ศัตรูเนี่ยที่น่าจดจำมาให้คนดูได้รู้จักกันนะครับ แล้วก็นี่ไม่ใช่การจัดอันดับนะครับ เพราะว่าทุกตัวที่ผมเอามาเนี่ยล้วนน่าจดจำสำหรับผมทุกคนเลยนะครับ จะมีตัวไหนบ้างนะครับที่ตรงใจกับท่านผู้ชมทุกคนเนี่ยก็ไปดูกันเลยครับ Rogue Call of Duty Ghost ซีรีส์ Call of Duty สำหรับผมนอกจาก Modern Warfare แล้วเนี่ยก็มีภาค Ghost นี่แหละครับที่สนุกแล้วก็น่าจดจำสำหรับผม น่าเสียดายที่โอกาสออกภาคต่อเนี่ยก็น้อยลงเต็มทีสิ่งที่ทำให้ภาค Ghost พิเศษสำหรับผมเนี่ยก็คือตัวร้ายประจำภาคกันแหละครับ Rogue จะเป็นตัวร้ายที่มีหลายมิติมากๆเขาจะไม่ใช่ตัวร้ายประเภทที่ว่ากูจะครองโลกก็ได้อะไรอย่างนี้ไม่ใช่ แต่เขาเป็นตัวร้ายที่ขับเคลื่อนด้วยความแค้นจากการถูกหักหลังและทอดทิ้งย้อนกลับไปเมื่อ 12 ปีก่อนในเรื่องในเกมหน่วย Ghost รุ่นแรกของอเมริกาที่นำทีมโดย Rogue และสายร่วมรบอีไลอัสซึ่งเป็นพ่อของตัวเอกในภาค Ghost นั่นแหละครับแล้วก็เพื่อนร่วมทีมอีก2คนได้ถูกส่งตัวไปสังหารนายพลอามาโกซึ่งเป็นผู้นำของกลุ่มก่อการร้ายชื่อ The Federation แต่ก็ได้เกิดอุบัติเหตุที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น เครื่องบินของอามาโกที่กำลังหนีได้ถูกหน่วย Ghost จู่โจมนายพลอามาโกถูกสังหาร แต่เครื่องบินที่เหล่า Ghost โดยสารนั้นก็เสียการควบคุมแล้วก็ชนกระแทกกับสะพานซากของเครื่องบินกำลังจะตกเพราะว่าแบกรับน้ำหนักไม่ไหว วินาทีนั้นอีไลอัสจำเป็นต้องเลือกระหว่างการช่วยชีวิตโรกแต่ก็อาจจะตายกันหมดหรือทิ้งโรกเพื่อรักษาชีวิตของเพื่อนร่วมทีมที่เหลือแน่นอนว่าอีไลอัสเลือกอย่างหลัง โรกที่ถูกคิดว่าตายไปแล้วได้ถูกจับโดยเหล่า The Federation และถูกนำไปทรมานในหลุมลึกกลางป่า โดยการป้อนยาพิษผสมอาหารนานหลายเดือน จนโรกทนไม่ไหวยอมแพ้และบอกความลับของอเมริกาให้กับ The Federation และเนื่องด้วยความแค้นต่อหน่วย Ghost ที่ปล่อยให้เขาต้องเผชิญหน้ากับความทรมานแบบนี้ โรกจึงขึ้นมาเป็นผู้นำของ The Federation แทนอามาโกเพื่อหวังเพียงอย่างเดียวคือทำลายหน่วย Ghost ให้สิ้นซากและเป่าหัวอีไลอัสคนที่ทิ้งเขาให้ตกลงไปตายเมื่อ 12 ปีก่อนนั่นเอง ด้วยความที่โรกเป็นอดีตมือหนึ่งของหน่วย Ghost ทำให้การเผชิญหน้ากับโรกจะเป็นการเผชิญหน้าที่ยากลำบากเหลือเกิน โรกจะเป็นตัวร้ายที่เก่งทั้งบู๊และบุ๋นทำให้โรกมักจะนำหน้าเหล่าตัวเอกไปก้าวหนึ่งเสมอ ขณะที่ว่าตัวเอกใช้พลังมิตรภาพอย่างการลุมก็ยังสู้โรกไม่ได้อยู่ดีนะครับ แตกก็ดี นอกจากจะเป็นศัตรูที่มีมิติและปูมหลังที่น่าเศร้า โรกยังเป็นตัวร้ายที่มีความสามารถและกล้าแข็งขามอีกทำให้โรกน่าจะเป็นตัวร้ายที่มีมิติและก็น่าจดจำเป็นอันดับต้นของซีรีส์เลยทีเดียวโมนิก้า โดกิโดกิ Literature Club Doki Doki Literature Club เป็นเกมจีบสาวแนว visual novel ที่ดูเผินๆก็อาจจะเป็นเกมจีบสาวธรรมดาที่ให้ผู้เล่นได้เลือกจีบ waifu ที่ตัวเองชอบ แต่ภายใต้ความธรรมดาเหล่านั้นตัวเกมก็ได้แฝงความ dark ความน่ากลัวไว้ในเกมที่ทำเอาคนเล่นเนี่ยตั้งตัวแทบไม่ทันเลย โดยต้นเหตุของเหตุการณ์สยองเกิดจากหญิงสาวที่มีชื่อว่าโมนิก้า หญิงสาวที่ได้รู้ความจริงว่าตัวเองเป็นตัวละครประกอบของเกม เพราะว่าตัวของเธอไม่มีรูให้เล่น แต่เนื่องจากความรักที่มีต่อตัวเอก เธอจึงทำการป่วนไฟล์เกม จัดการสังหารและลบตัวตนของไวฟุตคนอื่น จนเหลือแค่เพียงเธอกับเราผู้เล่นแค่สองคนนับเป็นเกมจีบสาวที่แปลกและแหวกแนวมากๆ แล้วก็ความกล้าที่จะแหวกแนวนี่แหละครับที่ทำให้เกมนี้โด่งดังขึ้นมา ผมเองตอนแรกก็มาเล่นเพราะว่าอยากจะจีบสาวเฉยๆนะครับ ตอนที่เห็นคำเตือนว่าเกมนี้ไม่เหมาะกับคนขวัญอ่อนเนี่ยก็คิดว่าเกมมันหยอกเฉยๆนะครับ แต่พอเจอฉากไคลแม็กซ์เข้าไปเนี่ยก็รู้เลยครับว่ามาผิดเกมแล้ว Vaas Montenegro Far Cry 3 Far Cry 3 เป็นเกมแรกเลยครับที่พาผมเข้าสู่วงการเกม single player แบบเต็มตัว ผมมีความทรงจำกับเกมนี้ค่อนข้างมากนะครับ ทั้งบรรยากาศของป่าในเกาะกลางมหาสมุทรที่น่าอยู่และสวยงาม ทั้ง gameplay ที่สนุกสุดมันแบบหนังแอคชั่น แต่ความทรงจำที่ผมนึกถึงได้เป็นอันดับแรกเวลามีคนพูดถึง Far Cry 3 เนี่ยก็คือวาสตัวแรกของเกมนี่แหละครับวาสมอนเตเนโกหัวหน้าแก๊งโจรสลัดผู้ปกครองเกาะในภาค 3 เนื่องจากในวัยเด็กวาสเป็นคนที่ติดยามากๆทำให้ลักษณะนิสัยของเขาดูบ้าๆบองๆแต่นั่นแหละครับกลับเป็นจุดแข็งของเขาภายใต้ความบ้าๆบองๆวาสกลับแฝงมาด้วยความโหดเหี้ยม สามารถฆ่าคนได้โดยไม่ลังเล อีกทั้งตัววาสเองก็มีความฉลาดหลักแหลม ตลอดทั้งเกม วาสมักจะนำหน้าเจสันตัวเอกของเกมก้าวหนึ่งเสมอ เรียกได้ว่าที่เจสันเก่งขึ้นมาได้เนี่ยก็เพราะว่ามีวาสเนี่ยแหละครับที่คอยเป็นคู่ปรับที่สมน้ำสมเนื้อ น่าเสียดายเลยครับที่เราจะได้ปะมือกับวาสเนี่ยแค่ครึ่งแรกของเกมทำให้ในช่วงครึ่งหลังของเกมเนี่ยดูจืดลงไปเลยนะครับเพราะว่าไม่มีตัวละครวาสนี่แหละ เรื่องนี้ต้องขอบคุณคุณไมเคิลบันโดนะครับที่สามารถแสดงให้ตัวละครวาสเนี่ยออกมาได้โคตรน่าจดจำถึงขนาดที่ว่าทุกวันนี้เนี่ย Far Cry ก็ดำเนินมาตั้ง 6 ภาคแล้ว ชื่อของวาสมอนเตเนโกเนี่ยก็ยังถูกหยิบเอามาคุยได้อยู่เสมอ ดาไลล่าคาวิน Dishonored Series ดาไลล่าลูกสาวนอกสมรสของอูฮอนคอวิน อดีตพระราชาของเมืองดันวอลกับสาวใช้ในวัง อีกทั้งยังเป็นพี่สาวของเจสมินคอวิน ลูกตามสมรสของอูฮอนคอวิน เนื่องจากการเป็นลูกนอกสมรสทำให้ตัวของดาไลล่าไม่ถูกปฏิบัติเหมือนลูกสาวของพระราชาเยี่ยงเจสมิน ถึงแม้จะมีความน้อยเนื้อต่ำใจอยู่บ้าง แต่ด้วยความเป็นพี่น้องทำให้เจสมินและดาไลล่ามักจะสนิทและเล่นอยู่ด้วยกันเป็นประจำ แต่จุดเปลี่ยนก็มาถึงเมื่อเจสมินได้ไปทำของมีค่าในวังเสียหาย ด้วยความเป็นเด็กและกลัวความผิด เจสมินจึงโยนความผิดไปให้กับดาไลล่าส่งผลให้ดาไลล่าและแม่ของเธอถูกเฆี่ยนตีและขับไล่ออกจากวัง เวลาผ่านไปหลังจากที่ดาไลล่าและแม่ของเธอต้องกระเสือกกระสนอยู่ข้างถนนในเมืองดันวอลอย่างยากลำบาก แม่ของไดไลล่าก็ได้ตายลงทำให้ไดไลล่าต้องออกหางานทำเพื่อเลี้ยงตัวเอง ขณะเดียวกัน เธอเองก็มีงานอดิเรกคือการวาดรูป ผลงานของไดไลล่าได้ไปเข้าตาจิตรกรเอกอันดับหนึ่งของดันวอลอย่างแอนทอนโซโคลอฟ แอนทอนจึงรับไดไลล่าเข้ามาเป็นศิษย์ทำให้ไดไลล่าได้พบกับอาร์โนทิฟนางไฮโซ ซึ่งชื่นชอบผลงานและตัวของไดไลล่าเอง ก็ไอคนทางขวาแหละครับ อาร์โนทิมส์ได้ทำการเปย์เงินแก่ไดไลล่าเป็นจำนวนมากทำให้ชีวิตของไดไลล่าอยู่สุขสบาย เมื่อชีวิตของไดไลล่าดูน่าสนุกจึงไปเข้าตาเอาท์ไซเดอร์เจ้าแห่งศาสตร์มืด จึงมอบพลังเวทมนต์ให้แก่ไดไลล่า เมื่อเดไลล่าได้รับพลัง เธอจึงทำการดูดเงินของอาร์โนทิมจนหมด แล้วไปก่อตั้งลัทธิของตัวเองที่ชื่อว่าบริกมอวิช โดยไดไลล่าจะมอบพลังเวทของเธอให้แก่สาวก และเมื่อเดไลล่าณตอนนี้เธอมีพร้อมแล้วทั้งอำนาจและเงินทอง เธอจึงพร้อมที่จะทวงคืนสิ่งที่เธอไม่เคยได้รับ หลายปีผ่านไปเอมิลี่คอวิน ลูกสาวของเจสมินคอวิน ได้ขึ้นเป็นจักรพรรดินีโดยมีคอโวเอตาโนผู้เป็นพ่อและตัวเอกจากภาคหนึ่งคอยดูแล แต่ด้วยความที่ยังอ่อนประสบการณ์ จึงทำให้การบริหารบ้านเมืองของเอมิลี่เป็นไปได้ไม่ค่อยดี ดาไลล่าจึงเข้ามายึดบัลลังก์ทำให้เอมิลี่ตัวเอกของภาค 2 ต้องทวงบัลลังก์กลับคืนมา เดไลล่านับเป็นอีกหนึ่งศัตรูที่มีภูมิหลังที่น่าเศร้าและน่าเห็นใจทีเดียว Tin Man Little Nightmare 2 จุดเด่นของซีรีส์ Little Nightmare นอกจากบรรยากาศกับงาน art ของเกมเนี่ยเหล่าศัตรูของเกมนี้แหละครับที่เป็นหมัดเด็ดของเกม ในภาคต่ออย่าง Little Nightmare 2 ก็ยังคงความยอดเยี่ยมเหล่านี้เอาไว้ได้ Tin Man พ่อหนุ่มผอมแห้งที่มีความสูงเกินคนปกติมาพร้อมกับหมวกและท่าทางการเดินที่สยอง บวกกับภูมิหลังอันน่าหดหู่ที่ใครได้เล่นเกมจบแล้วก็คงจะรู้ดีครับว่า Tin Man มีปูมหลังยังไงทำให้ Tin Man เป็นศัตรูที่น่าจดจำเป็นอันดับต้นๆของซีรีส์ Scott Shelby Heavy Rain Heavy Rain เกมจากค่าย Quantic Dream เกมแนวเลือก choice ที่มีจุดเด่นตรงเนื้อหาที่หนักหน่วง การสร้างสถานการณ์ที่กดดัน ให้ผู้เล่นต้องตัดสินใจเลือก โดยการเลือกแต่ละครั้งของผู้เล่นจะมีผลตามมาเสมอ ทำให้การเล่นของแต่ละคนจะเป็นประสบการณ์ที่ต่างกัน ใน Heavy Rain จะมีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับความรักของพ่อลูก การฆาตกรรมต่อเนื่อง การให้อภัยตัวเองเกี่ยวกับความผิดบาปในอดีต โดยตัวละครสกอตเชลบี้จะเป็นตัวร้ายหลักของเกม ที่เฉลยหักมุมมากๆ เพราะสกอตเชลบี้จะเป็นตัวละครหลักที่เราควบคุมได้ตั้งแต่ต้นเกม และพอเกมมันมาเฉลยทีหลังว่าตัวละครตัวนี้เป็นตัวร้ายเนี่ยแทบเอาคนเล่นเนี่ยแทบจะตกเก้าอี้เลยทีเดียว สกอตเชลบี้นับเป็นศัตรูที่มีภูมิหลังน่าสงสาร สกอตในวัยเด็กเกิดมาในครอบครัวที่พ่อไม่สนใจ สกอตมีพี่ชายชื่อจอห์น ทั้งคู่คอยเล่นด้วยกันตามภาษาพี่น้องนี่แหละครับ ในเมื่อพ่อไม่สนใจไม่เป็นไร สกอตก็ยังมีจอห์นอยู่เคียงข้างเสมอ แต่อุบัติเหตุอันน่าเศร้าก็เกิดขึ้นในคืนฝนตกหนักวันหนึ่ง สกอตและจอห์นถูกพ่อที่กำลังเมาไล่ออกไปเล่นข้างนอก ท่ามกลางฝนที่ตกหนัก จอห์นผู้เป็นพี่ชายได้พลัดตกลงไปในท่อระบายน้ำ สกอตเห็นดังนั้นจึงรีบรุดไปหาพ่อ แต่พ่อระยำคนนี้กลับไม่สนใจลูกของตัวเองเลยแม้แต่นิดเดียว สกอตต้องมองดูจอห์นผู้เป็นพี่ชายจมน้ำตายไปต่อหน้าต่อตา โดยที่ตัวเองช่วยอะไรไม่ได้เลยสักนิดเดียว สกอตโทษพ่อของตัวเองที่ทำให้พี่ชายต้องตาย เพราะรู้สึกผิดบาปที่ช่วยอะไรพี่ชายไม่ได้เลย หล่อหลอมให้เขากลายเป็นฆาตกรโรคจิตนามโอริกามิคิลเลอร์ คอยลักพาตัวเด็กชายอายุน้อยๆเพื่อทดสอบพ่อของเขาว่าจะยอมทำทุกอย่างเพื่อช่วยลูกของตัวเองหรือเปล่า นับเป็นศัตรูที่น่าสงสารคนหนึ่งทีเดียว ครอบครัวเบเกอร์ Resident Evil 7 Resident Evil 7 นับว่าเป็นภาคที่พาซีรีส์เนี่ยกลับมาสู่ความเป็นรากเหง้าของตัวเองอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ภาคก่อนหน้าเนี่ยกลายเป็นเกมแอคชั่นไปซะแล้ว คือภาค4เนี่ยมันก็จะเป็นแอคชั่น horror นะครับ แต่ว่าภาค5ภาค6เนี่ยคือแอคชั่นเรียกพ่อเลย ในภาค7เนี่ย Capcom ก็เลยนำซีรีส์ Resident Evil เนี่ยกลับมาสู่ความเป็น Survival Horror อีกครั้งหนึ่งด้วยโทนเรื่องที่มันดิบติดดินสมจริงมากขึ้น แน่นอนว่ารวมถึงศัตรูในเกมด้วย ครอบครัวเบเกอร์จะเป็นศัตรูหลักในภาคนี้นะครับที่จะคอยไล่ล่าฆ่าเราตลอดทั้งเกม แต่การที่ครอบครัวนี้คอยไล่ล่าฆ่าเราเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าพวกเขาเป็นโรคจิตหรืออะไรนะครับย้อนกลับไปกับเหตุการณ์สยองในภาคหลักแจ็คเบเกอร์ได้พบกับร่างของเด็กสาวปริศนากำลังนอนสมอยู่แถวบ้านด้วยความเป็นคนดีเขาจึงนำร่างของเธอเนี่ยมาที่บ้านเพื่อช่วยเหลือเธอ แต่เขาไม่รู้เลยว่าเด็กสาวคนนั้นเนี่ยไม่ใช่เด็กสาวธรรมดาแต่เป็นเด็กสาวที่ถูกทดลองโดยบริษัทเห็นแก่ตัวที่ชื่อว่า The Collection เพื่อทดลองอาวุธชีวภาพทำให้เด็กสาวมีพลังที่สามารถบงการจิตใจของคนรอบข้างได้และเหยื่อดวงซวยเนี่ยก็คือครอบครัวเบเกอร์แหละครับนับเป็นครอบครัวดวงแตกของจริงเลยนะครับอุตส่าห์หวังดีช่วยเหลือแท้ๆแต่กลับถูกเด็กที่ช่วยเนี่ยทำให้กลายเป็นครอบครัวสยองอย่างนั้น Lady Dimitrescu Resident Evil Village Resident Evil Village เนี่ยสำหรับผมคือภาคที่ดีที่สุดในซีรีส์เลย เพราะว่ามันเป็นภาคที่ผสมผสานระหว่างสองภาคที่ผมชอบก็คือภาค 4 กับภาค 7 เป็นภาคที่ผมมองว่าไปถึงระดับ Game of the Year เลย เพราะว่าองค์ประกอบของเกมเนี่ยมันยอดเยี่ยมมาก ทั้งเนื้อเรื่องที่กินใจถ้าจะผมไม่อยากจะคิดเลยว่าผมเนี่ยต้องมานั่งร้องไห้กับเกมซีรีส์นี้นะครับ gameplay ที่หลากหลายรวมถึงดีไซน์ของศัตรูด้วย Lady Dimitrescu เนี่ยน่าจะเป็นตัวร้ายที่ทำผมหวั่นไหวที่สุดแล้ว ดูหุ่นแกสิครับ โอ้โหพระเจ้าจอร์จเวลาเจอแกทีไรเนี่ยไม่อยากจะวิ่งหนีเลยครับอยากจะพุ่งใส่มากกว่า แต่กุหลาบย่อมมีหนามนะครับ Lady Dimitrescu เธอถูกทดลองโดยการฝังเชื้อที่เรียกว่าคาดูลงไปในร่างกายส่งผลให้เธอเนี่ยมีความกระหายเลือดอย่างมาก เธอมักจับเหล่าคนใช้หรือคนในหมู่บ้านเนี่ยมาขังแล้วก็ทำให้เป็นมนุษย์สัตว์เพื่อดื่มเลือดของเหยื่อ นับเป็นศัตรูที่โหดภายใต้ความงามจริงคริสวอลเกอร์ Outlast การต้องเผชิญหน้ากับแบบศัตรูที่เราไม่สามารถสู้ได้เลยเนี่ยสำหรับผมแล้วมันเป็น moment ที่โคตรจะบีบหัวใจ แล้ว Outlast ก็นำเสนอส่วนที่ผมว่ามาชนิดเต็มสูบและในบรรดาศัตรูที่เราต้องหนีเนี่ยมีอยู่หนึ่งตัวแล้วครับที่คนที่เล่น Outlast เนี่ยไม่มีทางลืมพี่แกไปได้คริสวอลเกอร์ชายร่างใหญ่โต บึกบึน หัวล้าน น้ำเสียงแข็งกร้าว แต่เขาไม่ได้มีความเท่หรือว่าความชวนให้ใจเกเรแบบพี่ดอมโดมินิกโทเรโตแต่อย่างใด แต่สิ่งที่เราสัมผัสได้จากตัวเขาเนี่ยคือความสยองตั้งแต่แรกเห็น รวมกับนิสัยวิปริตที่ชอบดึงหัวชาวบ้าน แค่นั้นยังไม่หมด ถ้าคุณเล่นเกมในระดับความยาก Nightmare ขึ้นไป เมื่อคุณถูกคริสจับได้เนี่ยพี่แกจะ one shot kill ใส่เราทันทีทำให้การเผชิญหน้ากับพี่คริสเนี่ยเป็นการเผชิญหน้าที่โคตรกดดัน เพราะว่าถ้าโดนจับได้ทีเดียวเนี่ยก็คือกลับ checkpoint เลยหรือไม่ก็ save หายไปเลย ดอนน่าเบเนเวโต Resident Evil Village หนึ่งในสี่ลูกสมุนของมาเธอร์มิรันดาที่ได้ถูกฝังปรสิตคาดูลงไป และร่างกายสามารถปรับตัวเข้ากับเชื้อคาดูได้ ส่งผลให้เธอสามารถปล่อยสารเคมีหลอนประสาททำให้คนที่ได้สูดดมเข้าไปเห็นภาพหลอน เราจะพบเธอส่วนใหญ่ในรูปลักษณ์ของตุ๊กตาที่มีชื่อว่าแองจี้ เราจะไม่ได้พบดอนน่ามากเท่าลูกสมุนตัวอื่นในเกมนะครับ แต่สิ่งที่ทำให้เราจดจำเธอได้เนี่ยก็คือ gameplay ที่เราจะได้เล่นในฉากของเธอ gameplay ที่เราจะเล่นในฉากของเธอเนี่ยจะเปลี่ยนจากเกมแนว Survival Horror กลายเป็นเกมสยองขวัญกระตุกจิตโคตรหลอนเลยครับบอกตรงใครหลายคนที่เล่นผ่านฉากนี้ไปเนี่ยคิดว่าคงมีไม่กี่คนหรอกครับที่จะบอกว่ามันไม่ยอดเยี่ยมแล้วก็มันไม่น่ากลัวสอนให้รู้เลยครับว่าถ้า Capcom จะเอาจริงเนี่ยพี่แกก็ทำฉากสยองขวัญได้ไม่แพ้เกมสยองขวัญเกมอื่นเลย The Janitor Little Nightmare การดีไซน์ศัตรูในเกมของ Little Nightmare ถือว่าเป็นการดีไซน์ศัตรูที่โคตรเป็นเอกลักษณ์ศัตรูในเกมเนี่ยอย่างกับออกมาจากฝันร้ายยังไงอย่างนั้นเลยเรียกได้ว่าสมชื่อ Little Nightmare จริงๆนะครับและในบรรดาศัตรูสุดน่ากลัวก็มีอยู่หนึ่งตัวแล้วครับที่ผมมองว่าโดดเด่นที่สุดในภาคแรก The Janitor จะเป็นศัตรูที่ผู้เล่นเนี่ยพบบ่อยที่สุด แล้วก็รับมือยากที่สุดด้วย The Janitor ชายตาบอด ร่างผอม ขาสั้น แต่แขนยาวผิดมนุษย์มนาแต่ก็ด้วยแขนที่ยาวนี่แหละครับที่ทำให้มันเป็นเอกลักษณ์ที่ทำให้เราเนี่ยสามารถจดจำพี่แกได้อย่างไม่รู้ลืม ถึงแม้พี่ภารโรงแกจะตาบอดตัวไร้พิสงนะครับแต่ก็อย่าประมาทแกไป แกเนี่ยหูดีเอามากๆ และเมื่อแกได้ยินเราเนี่ยโอ้โหขาสั้นแท้แต่พุ่งมาโคตรเร็วเลย เพแกนมิน Far Cry 4ซีรีส์ Far Cry ขึ้นชื่ออยู่แล้วครับถึงเรื่องของวายร้ายเนี่ยที่โดดเด่นกว่าตัวเอกซึ่งในภาค4เนี่ยก็ไม่ต่างกันเพแกนมินเนี่ยน่าจะเป็นวายร้ายที่ทำผมหวั่นไหวสุดแล้วนะครับในซีรีส์ Far Cry ที่หวั่นไหวเนี่ยไม่ใช่ว่าผมจะใจเกเรกับพี่แกนะครับแต่ผมหวั่นไหวเพราะว่าไม่รู้ว่าต้องรู้สึกยังไงกับพี่แกดีตลอดทั้งเกมเราจะได้เห็นสิ่งที่เพแกนทำทั้งความโหดเหี้ยมความเผด็จการแต่เวลาที่เพแกนพบตัวละครเอกของเราอย่าง RJ เนี่ยเพแกนกลับแสดงหน้าที่อ่อนโยนใจดีแล้วก็เอ็นดู RJ ของเราเนี่ยเป็นอย่างมากทำให้เราคนเล่นเนี่ยไม่รู้ว่าต้องรู้สึกกับพี่แกยังไงดีจะเกลียดหรือว่าจะรักพี่แกดีแต่สำหรับคนที่เล่นภาค4จบแล้วเนี่ยก็น่าพูดไปเสียแล้วกันนะครับว่าเพแกนมินเนี่ยก็ไม่ใช่คนที่เลวร้ายสุดในเรื่องวลาดิเมียร์มาคารอฟ Call of Duty Modern Warfare 3แฟนๆ Call of Duty เนี่ยไม่น่าจะมีใครไม่รู้จักมาคารอฟนะครับตัวร้ายหลักของซีรีส์ Modern Warfare หรือต่อให้คุณจะไม่รู้จักเกม Call of Duty เลยเนี่ยผมว่าคุณน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตามาคารอฟกันบ้างนะครับจากภารกิจโนรัสเซียวลาดิเมียร์มาคารอฟชายผู้อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์การใส่ร้ายอเมริกาจนมีเหตุผลให้ทั้งอเมริกาและรัสเซียเนี่ยเปิดสงครามใส่กัน แล้วก็วีรเวรกรรมอีกมากมายนะครับที่แสดงให้เห็นว่ามาคารอฟเนี่ยนับเป็นศัตรูที่โหดเหี้ยมแล้วก็ฉลาดเป็นกฎมาคารอฟจะกลายเป็นศัตรูที่น่าจดจำเป็นอันดับต้นของซีรีส์เลยครับอย่างไม่ต้องสงสัยคลาวไอเซนเบิร์ก Resident Evil Village Resident Evil Village อีกแล้วนะครับแหมก็ผมชอบภาคนี้สุดที่นะ ก็ต้องพูดเยอะหน่อยนะครับอย่าเพิ่งเบื่อกันล่ะไอเซนเบิร์กก็เป็นอีกหนึ่งคนนะที่ถูกฝังเชื้อคาดูลงไปในร่างกายจึงทำให้เขาเนี่ยมีพลังที่สามารถควบคุมสนามแม่เหล็กได้โคตรโกงเลยครับบอกเลยพลังอย่างกับแมกนีโตใน X-Men เลยแค่พลังก็โกงแล้วนะครับแต่ว่าความยียวนกวนส้นตึกเนี่ยก็มีเหนือกว่าตัวละครอื่นหลายเท่าน่าเสียดายนะครับที่ตอนสู้กับพี่ไอเซนเบิร์กเนี่ยพี่แกดันแปลงร่างเป็นหุ่นยักษ์ซะอย่างนั้นคือผมว่าถ้าสู้กับแกร่างมนุษย์เนี่ยผมว่าอีธานไม่น่าไหวนะครับเพราะว่าเราใช้ปืนยิงพี่แกไม่ได้เลยไอเซนเบิร์กน่าจะเป็นศัตรูที่ผมจำได้มากที่สุดแล้วนะครับจดจำได้เพราะว่าตอนสู้กับแกเนี่ยแกแปลงร่างเป็นหุ่นยักษ์นี่แหละปรับตัวไม่ทันเว้ย Mr. X Resident Evil 2 Remake RE2 ภาค Original เนี่ยน่าจะเป็นภาคที่โด่งดังที่สุดแล้วนะครับในยุคของมันด้วยจำนวนคอนเทนต์ของเกมนะครับที่แน่นกว่าเกมยุคเดียวกันระบบแยกรูที่เป็นเอกลักษณ์ในภาครีเมคเนี่ยก็สามารถถ่ายทอดเสน่ห์เหล่านั้นเนี่ยออกมาได้ดีมากซะด้วยทั้ง gameplay ที่สนุกแล้วก็ให้อารมณ์ความเป็น Survival Horror มากๆรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของตัวซอมบี้เช่นการเคลื่อนไหวที่สมจริงอวัยวะภายในของตัวซอมบี้เนี่ยฉีกขาดตามการยิงของผู้เล่นสื่อให้เห็นเลยนะครับว่าผู้พัฒนาเนี่ยมี passion กับการรีเมคภาค2มากๆน่าเสียดายที่ภาครีเมคเนี่ยกลับตัดเอกลักษณ์ของตัวเกมอย่างเนื้อเรื่องที่แยกวุฒ AB เนี่ยทำให้ตัวเกมเนี่ยขาดเอกลักษณ์ที่ภาค original มีแต่สิ่งที่ภาครีเมคเนี่ยทำดีกว่าภาค original เนี่ยก็คือตัว Mr. X นี่แหละครับ Mr. X ชายหนุ่มใส่หมวกร่างสูงใหญ่พูดน้อยแต่ต่อยหนักเหลือเกินเนี่ยพี่แกจะเป็นศัตรูที่เหมือนแจ็คเบเกอร์ในภาค7แหละครับก็คือจะคอยไล่ล่าเราทั่วสถานีตำรวจเลยตามมาทุกที่เลยนะครับไม่รู้ว่าถ้าตัวเอกเราเนี่ยไปอวกาศเนี่ยมันจะตามมาด้วยไหมก็ไปเสียไม่ได้นะครับว่าการที่มี Mr. X เนี่ยมาคอยไล่ฆ่าเนี่ยมันทำให้ตัวเกมเนี่ยมีเสน่ห์แล้วก็น่าจดจำในแบบที่ภาค original เนี่ยไม่มี General Shepherd Call of Duty Modern Warfare 2 Modern Warfare สำหรับผมเนี่ยน่าจะเป็น Call of Duty ภาคที่ดังที่สุดแล้ว ตัวเกมสามารถถ่ายทอดความโหดร้ายของสงครามแล้วก็ความลำบากของทหารเนี่ยได้อย่างยอดเยี่ยมและสมจริง แน่นอนว่าศัตรูในเกมเนี่ยก็มีความน่าจดจำผมเชื่อว่านายพลเชฟเฟิร์ดเนี่ยน่าจะเป็นตัวร้ายที่แฟนๆ Call of Duty เนี่ยจดจำได้เป็นอย่างดี ในภารกิจ Loose End หลังจากที่หน่วย Task Force 141 นำโดย Ghost แล้วก็ Roach เนี่ยได้ทำการบุกเข้าโรงของทหารรัสเซีย แล้วก็ชิงเครื่อง SAS Module ออกมาได้สำเร็จ หน่วย 141 ก็ได้ส่ง SAS Module เนี่ยให้กับเชฟเฟิร์ดผู้เป็นหัวหน้า แต่ว่าไอหอหัก เอ้ย แต่ว่าไอเชฟเฟิร์ดเนี่ยก็ได้หักหลังหน่วย 141 เนี่ย แล้วก็สังหารทั้งโกสแล้วก็โรสอย่างเลือดเย็น เพราะว่าในเครื่อง SAS Module เนี่ยมีข้อมูลสามารถเปิดโปงได้ว่าเชฟเฟิร์ดเนี่ยอาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์การก่อการร้าย เขาจึงหลอกใช้หน่วย 141 เนี่ยให้ขโมย SAS Module กลับมา แล้วก็หักหลังอย่างโหดเหี้ยม เจอหักหลังเข้าไปครั้งแรกน่าจะมีช็อกกันบ้างนะครับ เหตุผลที่นายพลเชฟเฟิร์ดเนี่ยหักหลังเป็นเพราะว่าเขาฝังใจกับเหตุการณ์นิวเคลียร์ระเบิดในภาคที่แล้วนะครับที่ทำให้เขาเนี่ยสูญเสียทหารไป 30,000 คน แต่สหรัฐเนี่ยกลับไม่คิดจะเปิดสงครามกับผู้ก่อการร้ายแบบเต็มรูปแบบสักที เขาเลยร่วมมือกับมาคารอฟเนี่ยครับเปิดช่องให้กับรัสเซียเข้ามาจู่โจมอเมริกา เพื่อที่เขาเนี่ยจะได้สร้างสถานการณ์ให้ตัวเองเนี่ยเป็นวีรบุรุษฟังแล้วก็ไม่เห็นว่ามันจะสมเหตุสมผลตรงไหนเลยนะครับ อย่างว่าแหละครับคนมันจะเลวเนี่ยอะไรก็ฉุดไม่อยู่ กอนเทอร์โอดิม Witcher 3 Witcher 3เนี่ยนับเป็นเกมที่ให้ประสบการณ์การเล่นเกมเนี่ยที่ยอดเยี่ยมสุดให้กับผม ถ้าจะให้ผมชมหรือว่าอวย Witcher 3เนี่ยก็ต้องบอกเลยครับว่าต้องคุยกันยาวๆ แต่วิดีโอนี้เนี่ยเป็นเกี่ยวกับศัตรูเพราะงั้นเนี่ยเราจะไม่นอกเรื่อง Witcher 3เนี่ยอุดมไปด้วยเหล่าศัตรูที่น่าสนใจเนื่องจากโลกของ Witcher 3เนี่ยเป็นโลกที่เต็มไปด้วยผู้คนสีเทาที่เราเนี่ยไม่สามารถไปตัดสินได้เลยเพราะตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นคนดีหรือเป็นคนไม่ดี เพราะงั้นเนี่ยเหล่าศัตรูในเกมเนี่ยจึงมีหลายมิติมากๆมีทั้งมุมที่ดีและก็มุมที่เลวและกอนเทอร์โอดิมเนี่ยก็เป็นหนึ่งในตัวละครเหล่านั้นกอนเทอร์โอดิมหรือว่าอีกชื่อหนึ่งคือ Master Miller นะครับ เป็นตัวละครปริศนาที่ไม่ทราบที่มา หรือว่าปูมหลัง บ้างก็ว่าเป็นปีศาจหรือว่าซาตาน แต่ไม่มีใครสามารถรู้ถึงตัวตนของพี่แกได้ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่มีคนพยายามสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับพี่แกเนี่ย พี่แกจะเข้าไปขัดขวางทุกครั้งเลยนะครับกอนเทอร์โอดิมเนี่ยเป็นตัวละครที่ทาง CD Projekt Red เนี่ยสร้างขึ้นมาเองเลย โดยที่ไม่ได้อ้างอิงมาจากนิยายของคุณอังเดรซาคอฟสกี้นะครับ ซึ่งมีแปลไทยด้วยในประเทศไทยนะครับ ไปหามาอ่านซะ สนุกมากนะครับอันนี้ และนั่นจะเป็นเหตุผลที่ว่าทาง CD Projekt Red เนี่ยสามารถที่จะรังสรรค์ตัวละครตัวนี้อย่างไรก็ได้กอนเทอร์โอดิมเนี่ยน่าจะเป็นตัวละครที่ OP สุดในเกมแล้วนะครับ พี่แกเป็นคนที่มีพลังมหาศาลเหนือมนุษย์ พร้อมที่จะทำให้ความปรารถนาอย่างของคนเนี่ยเป็นจริง แต่ก็ต้องแลกมากับดวงวิญญาณของผู้ที่ทำสัญญาด้วย ซึ่งแน่นอนว่าการทำสัญญากับปีศาจเนี่ยไม่เคยเป็นเรื่องดีอยู่แล้วนะครับ เหยื่อรายล่าสุดเนี่ยก็คือชายนามโอเกียวอนเอเวอริกนะครับใน DLC Heart of Stone DLC นี้เนี่ยเนื้อเรื่องดีมากนะครับแล้วก็เศร้ามากๆด้วยนะครับแนะนำให้หามาเล่นกันโอเกียได้ไปทำสัญญากับโอดิมโดยตั้งกฎเอาไว้ว่าเขาเนี่ยจะให้วิญญาณของตัวเองเนี่ยแก่โอดิมเมื่อเขาเนี่ยยืนอยู่บนดวงจันทร์เท่านั้น ก็ในเมื่อไปเหลี่ยมปีศาจก็โดนปีศาจเอาคืนเขาอย่างจัง โอเกตได้ถูกโอดิมหลอกล่อให้ไปยืนอยู่บนกระเบื้องรูปดวงจันทร์ และเมื่อเงื่อนไขทุกอย่างครบเนี่ยโอดิมก็สามารถที่จะแย่งวิญญาณของโอเกตมาครอบครองได้ โดยชะตากรรมของโอเกตวอเอเวอร์เล็กเนี่ยจะเป็นอย่างไรเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับการเลือกของผู้เล่นเลยครับ จะเสี่ยงชีวิตตัวเองเนี่ยเพื่อช่วยเหลือเขาหรือว่าจะปล่อยให้เขาเนี่ยได้ชดใช้กรรมในสิ่งที่ตัวเองได้เคยทำไว้ก็อยู่ที่ผู้เล่นจะเลือกเลยครับฟังมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยกอนเทอร์โอดิมเนี่ยดูจะเป็นตัวละครที่เลวแบบเลวสุดเลยใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่แบบนั้นเลยนะครับเพราะกอนเทอร์โอดิมเนี่ยก็ได้ทำความปรารถนาของคนที่เขาทำสัญญาด้วยเนี่ยเป็นจริงทุกครั้งรวมถึงในบางครั้งเนี่ยเขาก็ยังเคยช่วยชีวิตคนไว้ด้วยนะครับไม่ต้องมองมาไหนไกลเลยครับก็ตัวอย่างแกเราไว้แหละครับใน DLC Heart of Stone แกเราจะบังเอิญไปสังหารเจ้าชายแห่งประเทศโอเฟียทำให้แกเราเนี่ยถูกทหารของโอเฟียเนี่ยจับตัวแล้วก็กำลังถูกส่งไปประหาร แต่ก็ได้โอดิมนี่แหละครับที่ต้องการให้แกเราเนี่ยมาช่วยเหลืออะไรบางอย่าง โอดิมเนี่ยจึงทำสัญญากับแกเราไว้แล้วก็ช่วยเหลือแกเราออกมาจากทหารของโอเฟียได้แสดงให้เห็นนะครับว่าถึงโอดิมเนี่ยจะดูเป็นปีศาจซาตานชั่วร้าย แต่เขาก็เป็นคนที่มีสัจจะและก็ทำตามที่พูดเสมอ The Crone of Crookback Bog The Witcher 3 โลกของ Witcher เนี่ยมักจะเต็มไปด้วยผู้คนแล้วก็เหล่าศัตรูที่มีความเป็นสีเทา แต่ก็ไม่ใช่ว่าโลกของ Witcher เนี่ยจะไม่มีเวลาที่มันเลวบริสุทธิ์เลยนะครับสามแม่มดหน้าตาน่าเกลียดที่ถูกเรียกว่า The Crones หรือ Lady of the Wood เนี่ยจะเป็นแม่มดที่ชั่วร้าย แล้วก็มีพลังพิเศษคอยปกครองพื้นที่ในเวเลน เราจะได้เจอ The Crones เนี่ยใน quest ที่มีชื่อว่า Lady of the Wood ก่อนที่จะได้เจอกับพวกเธอเนี่ยผมก็คิดว่าชื่อ Lady of the Wood เนี่ยจะต้องเป็นสาวสวยน่าเคารพแน่เลย พอเจอไปจริงก็ตูมเรียบร้อยครับไม่เห็นมีความสวยสง่าสักนิดแถมมีมาอ่อยแกเราของเราด้วยนะครับแต่ก็ต่อให้เป็นแกเรานักเยงมหาทวีปเนี่ย ก็คงไม่ไหวนะครับผมไม่ไหวรับไม่ได้ Arkham Knight Batman Arkham Knight ไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนมาเวลหรือว่าแฟน DC เนี่ยผมคิดว่าคงไม่มีใครไม่รู้จักอัศวินแห่งรัตติกาลหรอกนะครับแบทแมนน่าจะเป็นฮีโร่ที่ถูกนำกลับมา reboot บ่อยที่สุดในบรรดาฮีโร่ตัวแล้วนะครับสื่อให้เห็นถึงความโด่งดังของตัวละครตัวนี้ แน่นอนว่าในโลกของวิดีโอเกมเนี่ยก็ไม่ต่างซีรีส์แบทแมน Arkham เนี่ยน่าจะเป็นซีรีส์เกมฮีโร่ที่ยอดเยี่ยมที่สุดเกมหนึ่งแล้วนะครับด้วยระบบ gameplay ที่สนุกเนื้อเรื่องที่เข้มข้นการได้เห็นตัวละครทั้งฝ่ายดีฝ่ายร้ายใน comic ของแบทแมนเนี่ยออกมาโลดแล่นในวิดีโอเกมที่เราเล่นได้เนี่ย เห็นแล้วแฟนแบทแมนของผมเนี่ยแทบจะล้มทั้งยืน เมื่อพูดถึงศัตรูคู่ปรับของแบทแมนเนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยก็คงนึกถึงโจ๊กเกอร์เป็นคนแรก แต่ในแบทแมน Arkham Knight ภาคสุดท้ายของเกมซีรีส์ Arkham ตัวเกมก็ได้เปิดเผยศัตรูตัวใหม่ที่มีเสน่ห์ไม่แพ้กัน Arkham Knight จะเป็นศัตรูตัวหลักของภาคนี้เคียงคู่กับ Scarecrow แต่ความโดดเด่นและก็ความน่าจดจำเนี่ยแซงคู่หูอย่างสแกโคไปไกลลิบเพราะว่าเราคงไม่ได้เห็นกันบ่อยๆหรอกนะครับที่จะมีวายร้ายสักตัวเนี่ยที่มีความสามารถสูสีกับแบทแมนแค่ดีไซน์ตัวละครก็เท่แล้วแต่ Arkham Knight เนี่ยยังเป็นวายร้ายที่รู้จักแบทแมนเป็นอย่างดีรู้ถึงแผนการและความคิดของแบทแมนเป็นอย่างดีทำให้ในภาค Arkham Knight เนี่ยเราจะได้เห็นการชิงไหวชิงพริบระหว่างแบทแมนกับ Arkham Knight อยู่ตลอดแต่การที่ Arkham Knight เนี่ยรู้จักแบทแมนเป็นอย่างดีเนี่ยมันมีสาเหตุอยู่ตัวตนของ Arkham Knight เนี่ยแท้จริงแล้วคือเจสันทอดผู้ซึ่งเคยเป็นโรบินคอยเป็นผู้ช่วยกับแบทแมนแต่กลับพลาดท่าถูกโจ๊กเกอร์จับไปทรมานจนใจแตกและโทษแบทแมนที่ไม่มาช่วยเหลือเขาทำให้เขาเนี่ยต้องทนทรมานไปกับการทรมานของโจ๊กเกอร์จนกลายเป็น Arkham Knight คอยไล่ล่าและแก้แค้นแบทแมนนั่นเป็นวายร้ายที่มีภูมิหลังน่าสงสารทีเดียวน่าเสียดายครับที่ boss fight ระหว่างเขากับแบทแมนเนี่ยทำออกมาให้น่าเบื่อไปหน่อยให้พูดตรงเนี่ย boss fight ของภาค Arkham Knight เนี่ยน่าจะเป็น boss fight ที่ห่วยสุดที่เรียกแล้วครับภาคอื่นทำดีกว่าเยอะแต่แค่เลือก boss fight อย่างเดียวนะครับที่ห่วยสำหรับผมเพราะว่าองค์ประกอบอื่นในเกมเนี่ยก็ช่วยเสริมให้แบทแมน Arkham Knight เนี่ยกลายเป็นแบทแมนภาคที่ดีที่สุดในซีรีส์แล้วก็ปิดตำนานอัศวินรัตติกาลไปอย่างสง่างาม โจ๊กเกอร์แบทแมน Arkham Knight คู่ปรับตลอดกาลของแบทแมนเนี่ยก็คงเป็นใครไปไม่ได้นอกจากโจ๊กเกอร์ชายตัวตลกผู้แสนโรคจิตที่พร้อมจะสั่นคลอนคุณธรรมของแบทแมนอยู่เสมอและในเมื่อหัวข้อหลักของวิดีโอนี้เนี่ยเกี่ยวกับตัวร้ายหรือว่าวายร้ายเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีทางที่วายร้ายหรือตัวร้ายอย่างโจ๊กเกอร์เนี่ยจะหลุดคลิปนี้ไปได้ความโด่งดังของโจ๊กเกอร์เนี่ยถึงขนาดทำให้เกมซีรีส์ Arkham เนี่ยโจ๊กเกอร์จะเป็นตัวร้ายที่พร้อมจะมีบทในทุกภาคและแต่ละภาคเนี่ยก็มีบทเด่นแล้วก็เป็นตัวร้ายหลักทั้งนั้นเลยขนาดในภาค Arkham Knight เนี่ยที่เจ้าตัวตายไปแล้วเนี่ยทางผู้พัฒนาเนี่ยก็ยังหาบทมาใส่ให้โจ๊กเกอร์ได้อยู่ดีก็ไม่ต้องบอกกันดูนะครับว่าใครเป็นลูกรักของซีรีส์ Arkham ก็จบไปกันแล้วนะครับสำหรับ 20 ศัตรูน่าจดจำในโลกของวิดีโอเกม มีศัตรูตัวไหนที่ถูกใจเหมือนผมบ้างหรือเปล่าครับ หรือว่าอยากจะแชร์ศัตรูประจำใจก็บอกกันได้เลยนะครับสำหรับปี 2022 หรือว่าปีหน้าเนี่ยก็ขอให้คุณผู้ชมทุกคนนะครับสุขภาพแข็งแรง คิดถึงใดขอให้สมความปรารถนานะครับ แล้วก็เล็งเกมไหนเอาไว้เนี่ยขอให้เกมนั้นไม่แป๊กแล้วกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็คงจบลงแค่นี้นะครับไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับผม สวัสดีครับ